สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ที่แปด Channel นะครับครับวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเดิมนะครับ ตอนนี้ก็มาดูบ้านเจ้าเซิร์ฟนะครับ พวกที่มา raid พวกผมนะ
อืมเสียงอะไร
เฮ้ย โอ้เปิดตาชัด
เสียงอะไรอะมีก๊อกสองเหรอ
อยู่นี่อยู่เลยบ้านมันแปดตัวเลย
อุ้ย
ชื่ออยู่บ้านมันแปดตัวน่ะ
เขาออกมัน อะไร อยู่ดีเจ้าเซิร์ฟก็ออกเซิร์ฟเฉย
งอน
มาดูบ้านมันกับบ้านเราเอ็งมาดูบ้านมันกับบ้านเรานี่
งอนเด็กไม่เด็ก
ใครเป็นเจ้าเซิร์ฟวะนี่
ต่างพี่มันต่างกันเลยบ้านเรากับบ้านมันอะ
เอ็งมาดูบ้านมันดิ โอ้โหชิบหาย
เอาพี่บ้านมันของพี่นะพี่ก็บูลลี่มัน
อ๋ออยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนที่ไง อยู่ตรงอ๋ออยู่ตรงที่หนูลาบมาก็เหรอ
เขียวเนี่ย
ที่ลาบภูเขาไง โอเค เดี๋ยวไปดูตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออ
ตรงนั้นแหละ
ใครบินหรือเปล่า
อยู่นอกเมืองเนี่ย
ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์หรอ
ไม่ได้ขี่พี่
มันขี่รถถัง
มอเตอร์ไซค์อยู่ในตัว
ไอ้บ้าน ไอ้บ้านนี้ยังเป็นหินอยู่เลยอ่ะ โอ้โห แม่งบ้านรูเบลอเลยบ้านมันอ่ะ
มันไม่อุดฟิล์มเปล่า
พวกหนูไปเผา
ไม่ มันเป็นร่อง บ้านมันร่องดิฟ ไอ้มุดลงไปได้เลยนี่
ก็นั่นแหละพวกหนูไปเผาบ้านมัน
อืม
ใครมันขี่มอเตอร์ไซค์เล่นวะ
เฮ้ยมีป้อมไฟฟ้าอยู่นะ เล่นไป
ต่อเตียงพวกลงตกไปเลย
เสียงมอเตอร์
ยกเข้าบ้านเรา
ตายโดนสตอมยิงแล้ว
ให้พี่ปุ๊กปิ๊กยกป้อมไฟฟ้ากลับบ้าน
ช่วย
ไม่
<laughs> ยกข้ามน้ำไง <laughs>
ใช่ผมคิดอยู่ต้องทำไงวะ
ไปฟาร์มห้องกันดีกว่าหาไฮดีกว่าพี่เนมป่ะ
อือฮึ ไปครับ ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะไปทุบบ้านกันนะครับ คือพวกบ้านเจ้าเซิร์ฟที่มีสองหลังก็คือบ้านตรงโซนด้านบนนี้ก็เขาปล่อยย่อยไปแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะออกจากเซิร์ฟไปแล้วด้วยนะครับ เฮ้ยน้องมาเรียกแร่มาเรียกแร่พิกัดขอพิกัดขอพิกัด
สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ครับผมโอ้ข้างบ้านมันเลยนี่หว่า
บ้านมัน ทันทันทัน
ทันไหมวะ ทันไหมวะ
ทันได้ไงตอนนู้น
ทัน
เออประมาณนั้นแหละ
ก็ใจได้ก็ใจได้ โอ้ผมนี่อะไร
พี่ก็เลยไปรอให้เพื่อน
ผมถกกับไอ้เพื่อนผมตอนปีหนึ่งมันจะคลั่งศาสนามากผมบอกเลยแบบแตะเนื้อต้องตัวไม่ได้จนถึงวันนี้เลยผมบูลลี่มันยับเลยผมไม่ได้เกี่ยว ทุกวันนี้หาผัว
แตกเอ้ยไม่ใช่ได้อยู่แล้วนะแร่นะ
แร่อยู่ที่เดิมปะแป๊บนึงไม่แน่ใจว่ามันตีแตกหรือยัง
เอาเลยพี่เนม cover ให้
ได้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 เอ้ยมันไม่ได้น้อยจังวะแป๊บนึงนะ น้องมาเรียกแล้ว
เสียงอีกเสียงอีกเสียงอีก สามเจ็ดเก้าสี่
สามเจ็ดเก้า ต้องมี
ห้าหนึ่ง
มีแน่นอน พี่ไม่หน่อยพี่ไม่หน่อย
ที่ปากบอก
นี่นี่แบบก้อนใหญ่ๆเนี่ย เฮ้ยนี่นะนี่
เออไอ้ก้อนนี้แหละไอ้ก้อนนี้แหละ
ไม่มีลูกซองใครมีอ่ะ
พี่มีพี่มี
เอาเลยซัดเลย ผมคุ้มให้ผมคุ้มให้
เฮ้ยทำไมแร่ไม่ได้อันนี้ก้อนนี้บั๊กหรือเปล่าน้องมันไม่ได้แร่
ได้พี่ต้องยิงให้แตกก่อนเรายิงลูกซองไง
น้องไม่มีลูกไม่มีลูก
ยิบหาย
เอาปืนดักเลยครับไอ้ช็อตนี้แหละไอ้มาใครมาฟรี
มาเขามาเขาตัวเอง
ใส่ปืนดักเลยพี่ช็อตนี้
ไอ้ปกติมันจะตีขึ้นได้เรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ลูกซองไม่ได้ลูกซองมันจะกองทีเดียวตอนมันแตก
อ๋อ น้องไอ้สามไอ้สามหัวมาเดี๋ยวพี่ยิงให้พี่ยิงให้
ผมอยู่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 
ยิงเลยยิงเลยผมผมยิงแรกเอง ที่ถามว่าเสียแรกทำไมนี่ไงได้เจ็ดพันหนึ่งร้อย
สวยน้องสวย <laughs> น้องใจเย็น พี่ผ่านปืนพี่วะ
เฮ้ยทำไม damage ไม่เข้าเลยวะ
เฮ้ยมันมาเสกคนเดียวเลย
มันก็เกินไปนะพี่ก็
ไอ้ม้าไอ้ม้าเบาด้วยนะ
แล้วทุกคนไปทำภารกิจของเรา
เฮ้ยน้องมันเอาบ้องมา น้องน้องน้องซ้ำเลยซ้ำเลย
เราขึ้นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ดึงละ
ผมเลย
เลย
ผมอยู่ผมอยู่ชุบเลย
ชุบเหลืออยู่
เพิ่งใส่เซฟ
มาบ้องเอาบ้องมายิงเฉย
ใช่ใช่
พี่ใส่
ไปเก็บก่อนไหม
ไปทำภารกิจเรา
พร พี่ใส่พรเผาแร่อยู่ ลืมเปลี่ยนเลย
อ๋อ
เอาแม่ไปเก็บก่อน
เออ
ในบ้านกระเจียวเรืองแสงพี่จะไปอยู่ตรงนั้นตั้งเมื่อไหร่ฮะ
ที่เต่าจน
ที่ว่างเดียวไว้ปะ
ของพี่ได้สองสี่แปดพันเก้าพันเก้าพันสี่เลยว่ะ
แล้วว่ามีของที่มันฟาร์มอยู่ด้วยเหรอผมได้แค่เจ็ดพันเอง
อืม น่าจะน่าจะ
หรือว่าพี่ใส่ไอ้นั่น
มันเสกสองล่อไม่ใช่เหรอสองล่ออะไรวะ
อ๋อมันมันใส่พรแล้วมันก็มีม้าวิวห้าแน่นอนถ้าได้เก้าพันสี่
อ๋อ เออเออเออน่าจะเป็นม้าไก่อ่ะไอ้ม้านั่นอะม้าสีน้ำตาลอะ
มาไกล
ม้าต้นเกมอ่ะ
ฝั่งฝั่งไหนอ่ะ รอบๆเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันนึงพี่เพื่อนเลย
คือว่าเราควรผนังตรงนี้ว่าพี่เนี่ยผนังนี้
ข้างบนนี่มันเป็นไทเทเป็นแค่ผนังไทเท แล้วนี้มีผนังไม้มุมนี้มีผนังไม้ด้วยมุมเนี้ย
สองนะ เอื้อมังกรตัวใหญ่เหลือเกินอย่าเหยียบผมนะผมผมผม
สองไหมอ่ะ
ติ๊กติ๊กติ๊ก ปองไอ้บ้านกระเจียวนี่ทิ้งก่อนเลยมันเกลียดขี้หน้าวะ
เดี๋ยวทุบประตูปะทุบประตูเข้าไปไหม
ผนัง ใช่ไหม
อะไรนะเบน
ฝั่งผนังตรงไหน
เป่าไอ้เนี่ยเป่าเข้าไปในผนังตรงนี้ให้มันเพดานแตกอะได้ไหม
อ๋อได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
damage
ทางไหน
เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวเราขอยิงนัดหนึ่งก่อน อ่ะเบนเข้าไปดูหน่อยอุ้ยไม่โดนไม่โดนทีไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนอย่าเพิ่งเข้าไป
โอเค
ว้าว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 
ดู
อืม น่าจะโดนอยู่นะ
โอ้ยติด ไม่เห็นมี damage เพิ่ม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฉันเป่าฝั่งนี้เมื่อกี้
อ๋อ โดนอยู่โดนอยู่เอาเลยเอาเลย
โอเคเราจะให้ฉันเป่าฝั่งไหน
เป่าฝั่งขวาก็ได้เอาให้เพดานมันแตก
โอเค โอเคพี่บุ๊
แล้วเราค่อยทุบ
ฝั่ง
คขวานะ
ขวาไป
โอเค ไหนใครจะเป่า
ต้องเป่าตรงไหนอะตรงประตูเหรอ
ใช่เป่าที่ slope ก็ได้พี่โดนเหมือนกัน
ทำไมมีพลังงานเหรอ
ใช่ใช่มีพลังงาน
ไม่เป็นไรอ่ะทุบได้หมดครับขอแค่มันไม่มีตัวมากวน ที่มีตัวกวนก็ทุบแล้ว
อ่ะไหนเบนเช็คดิเหลือครึ่งยัง
เดี๋ยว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  หลบกระสุนนี่ก่อน เกือบครึ่งแล้วอีกทีนึงครึ่ง
โอเค
อะดรีนาลีนต้องมายิงตัวไฟฟ้าใส่ตัวเองเอ้าทำไมไม่โดน damage
มามานี่มาที่ฉันที่มังกรนี่มามา
ได้โดนแล้ว โอ้ยเลือดเด้ง อืออือ
ลืมนับเลยพี่ว่าเติมตัวเราใช้ไปเท่าไหร่
อะดรีนาลีนเด้งแล้ว พร้อมทุบแบบบ้าคลั่ง อะดรีนาลีนบวกไม่ใส่เกราะ บวกพรป้องกันบ้านเพิ่ม damage อีก อีกเท่าไหร่วะ อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุบกันเดือดเดือด
อืมอืม
cover ด้วยนะจ๊ะได้เอาปืนได้เอาชุดมาไหม
อืม
ทำมา
มามาเอาที่ทำก็ได้เดี๋ยวฉันเอาให้
อืม
ฉัน
หมดแล้ว
ฉันอีกแล้ว
ดับฉันนะเพื่อนฉันมีมังกรคู่ใจ
ตุ่ม
เช็คดิเช็คดิ
อีกสักทีก่อนอีกสักทีก่อน อืม
นี่ไงให้มังกรเป่าทั้งหลังเลย
โอ้โห
<laughs>
มันยิ้มแห้งครับ
พลังงาน ส่องได้ไหมใครส่องได้ผมส่องไม่ได้
ส่งไม่ได้ไม่
บ่ได้
บิวอยู่บนเป้าบิวอยู่บนเป้า
ได้
ก็ส่องไม่ได้เหมือนกัน
ตอนตรงไหนประคำเดี๋ยวผมส่งให้
เอ้ย มันปิดป้อมปะ ทุบข้างในข้างบนลงล่างไหม
เออพี่
ทุบประตูไหม
ข้างบนเลยไหมแล้วค่อยเราค่อยลงล่างถ้าไม่มีอะไรอ่ะ
นะต้องเอาแป้งมาก่อน
เคลียร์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 
คุณเองเนาะ
เป่าเป่าป้อมเป่าป้อมไม่เองไม่ไม่มาทุบประตูชั้นบนเหรอ ทุบผนังเลยไงน้อง
หรือเราจะทุบผนังเลยหรือเราจะทุบข้างบน
ทุบผนังเลยก็ได้งั้นอ่ะ เนื้อไหนก็ได้
อืมหลังเลยก็ได้
ไปไปชั้นสอง
ทุบเลย เราเป่าเล่นเอง
ไป สายเป่าเป่าไปเลย สายทุบทุบแล้วครับ สี่สิบเจ็ด
มีมีชีวิตกันปะไม่แนวอะตัวอะไรอะ เต่าป่วยออกอยู่
เต็มปากเต็มคำ
เป่าเป่าป้อมเล่นไปก่อน
ไปนะสองคนไม่แย่
จะเจ้ากันไปทำไม
เอ้าเองไม่เห็นเปลี่ยนดาบเลยน้อง
เจ็บแล้ว ทำเก็บสักที
ทำไมให้มันไวๆวะ อ๋อเปลี่ยนกดเปลี่ยนเป็นนี่ใช่ไหม
แม่งปืนถึกจังวะโอ้หาม
มีน้ำเมจเท่าไหร่น้อง
สี่เจ็ด
ยิงป้อมปืนสามร้อย
ของพี่สามสิบกว่านะ
สี่ร้อยพันห้า ตอนนี้ไม่โดนป้อมเฉย
หลังร้อยสิบเอ็ดหลังเหล็กไอทีสี่เจ็ด
ไปปุ๊บป้อมเออกระเจียวแดงเลยฟังยัง
อันนี้มันไม่ได้ใส่พลังงานไว้เหรอ
ไม่ได้เลย
มันยิงไปป้อมสองเดี๋ยวได้แต่เนื้อไปเลยเนื้อแต่เดียวยังตอนนี้หนึ่ง
พลังงานพังแล้วต้องมันต่อวันต่อไป
อะไรพี่ เป่าเล่นไป
เดี๋ยวมีสักไม่ใช่
มีระเบิดใส่แมวมาปะน้อง
ไม่มีไม่มีไม่มี
เย่
ถ้าเป็นปืนแล้วไม่ใช่
เย่เพื่อตื่นไง
เฮ้ยอาริเซนตาย เมื่อกี้อาริเซนมันยังยิงคนอยู่เลยนะ
ไปไหม การตายเป็น สัตว์โลกจำเป็นไปตาม
ยังไงให้ ให้พี่ต่อดิ
เอ้ยเป็นผนังครึ่งนี้ว่า
ทำงาน
เข้าปะ
มาใต้ดินนี่มีใครส่องได้ไหม
รอแป๊บ
ใต้ดินหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
ถ้าใต้ดินเราต้องทุบข้างล่างไงใช่ไหม
ไอ้มังกรอีกหน้าโง่นี่ อืม
ผนังเหล็กกี่ทีแตกอะน้อง หนึ่งพลังงานด้วย
มาดูนะหนึ่ง เก้า
แท้แน่
ยิงได้หรอ
ปืนไฟฟ้ายิงพลังงาน
สภาพ
มีเข้าเยอะไหมปืนไฟฟ้ายิงพลังงาน
อ่ะ
ไม่แน่ใจแต่มันมีบุ่งที่เป็นพลังงานอยู่ใช่ปะ บุ่งลูกพลังงานอ่ะ น่าจะเข้า
อืมตายพี่นีน่าจะตาย
ไม่น่ารอด
เราทุบพลังงานออกแล้วใส่โอนดีไหม
ใช่
เออเอาพลังงานแล้วค่อยเอาอะไรครบไป
แต่ว่ามันก็เร็วดีนะเป็นชิปเราจะแตกจะไม่มีอะไรทุบ
อืม ทุบไปก่อนก็ได้
ไม่ใช่
เผื่อข้างในไม่ใช่บิว
ใช่ใช่ข้างในเป็นประตูเป็นอะไรไปอีก
อืม
โอ้ไม่ใช่พลังงานแล้วไหลไปนานแล้วนั้น เหมือนเราทุบเหมือนเราทุบกำแพงเจทีสี่ชั้นเลยนะ
อืม ยังไม่จบแค่นี้ น้องชิปได้ไหมพี่แตกเหรอ
ผมก็ไม่มีละชิป damage
ตีเลยปะ
ดีไหม
เขาเท่าไหร่วะเนี่ย
เข้าสามสิบสามสามสิบหน่อยๆหรือเปล่า
เอ้ยไม่ขึ้น
เข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้ว
ใกล้ละ
ใจเหนื่อยละ
กำลังใจเรายังมีเยอะไหมในกองเชียร์เรากลับหมดหรือยัง ไม่ได้หันหลังไปมองเลย
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่สามโต <laughs> เขาทำแคมป์กันอยู่สี่คนสี่คน
วีแซดหาเรื่องแตกนะมึงนี่เมื่อกี้ถ้าเข้าหัวมึงแตกแล้วนะ
ส ส เอ้ยสตอมมาให้สตอมทุบแล้วมั้งนี่สตอมมามีดทุบ
ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
หมดแล้วดาบ
เอื้อชิปคอนแตก
หมด
แตกหมดแล้วของผม
ของพี่ก็แตกหมด
ชิปคอนยังเหลือไหมในบ้านเราอะ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ชิปคอนมันมีประมาณสี่อันห้าอันนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองไปดูที่นี่ดีกว่าที่แคมป์อะมีแค่มันด่ากันอยู่นะ
อืมผมได้ใจสามคนเลยได้ใจออกไปก่อนเลยวีแซดแดะแดะแดะ
ดึงหน่อยผมปิ๊กดึงหน่อยเร็วตายแล้วปิ๊กพี่ปุ๊กหาย
ดึงไม่ได้
ถึงไม่ได้ก็ชุบเลยละกัน
นี่ไงไม่ได้อยู่ในที่เลยดึงไม่ได้
หมดยางป้อมอ่ะ
หมดละอ๋อเก็บมามั่วเลยวะ
คิดว่ายังไง
ผมได้ถุงมาบ้านใครไม่รู้มันมอบให้ผมแต่ผมไปขโมยของมันมีบ้องลูกนึงกับซีโฟลูกนึง
ไม่ใช่ห้องบิวอะน้อง
ใช่ใช่ไม่ใช่บิวเป็นห้องเตาเราต้องจะไปต่อประตูไปต่อ
ไปกันต่อ
ประตูนี้แน่เลยผนังนี้แน่เลย
คงต้องเป็นอย่างนั้น
Wait for me.
น่าจะต้องอีกสองประตูหรือเปล่าอย่างต่ำ
ใช่
เฮ้ย นี่ปืน
มีปืนเยอะปะ
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
ทำระเบิดใส่แมวหมดอ่ะ
โอ้ยนี่ทำกล่องอุดบ้านด้วยแต่ไม่มีสิทธิ์ได้อุด ผมไม่ ไม่องไม่เอาแล้วพลังงานพลังงานเนี่ยหรือทิ้งให้หมด
เอาไม่เอาเหรอ
เราไม่มีที่ให้ติดแล้วพี่เราติดครบแล้ว
เฮ้ยเจอไอ้นี่ว่ะ สายไฟ ไปเอาไปทำอะไรไม่รู้
อู้กูทุบมาทั้งคืน
เฮ้ยปืนมันมีปืนอยู่
ได้ไฮรวมทั้งหมดจากไดบิวได้ไฮมาสองพันห้าน้ำมันดิบเจ็ดร้อยน้ำมันสดพันสอง
อืม
ไทเทพันเอ็ด
เอาเรื่องอยู่เท่
Follow me. Follow me.
น้องหลากตามมานี่สิน้องหลากแล้วพี่บ่าวจะพาไปเที่ยวตามพี่มา
โอเคครับ ตอนนี้ก็จะไปชิงเหรียญแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าพวกเจ้าเซิร์ฟจะมากันเยอะหรือเปล่านะครับ คือตอนแรกเหมือนว่าพวกเจ้าเซิร์ฟเขามีรัสเซียสองพวกนะครับ แล้วก็ เขามารุม raid พวกผมนะ แล้วก็เหมือนว่าโซนด้านบนเขาจะปล่อยบ้านย่อยไปแล้วนะครับ เหมือนว่าเขาจะออกเซิร์ฟไปแล้วนะ ก็ตอนนี้เหลือแค่ ที่ราบอีกแค่หลังเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไม่รู้ว่าเขาจะ มาชิงเหรียญหรือเปล่านะครับ พวกเขาก็เยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวไปชิงเหรียญกันเลย โอเคครับ ตอนนี้พวกผมก็ได้มาสองเหรียญนะครับ ดูเหมือนว่าเจ้าเซิร์ฟเขาจะไม่มาชิงกันนะครับ เขาก็มามีเล่นกันอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีหุ่นมาแค่ตัวเดียวเลยนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องรอกันบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าพวกเขาจะมา raid ตอนไหนนะ